โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะช่องอ๊อ channel นะฮะก็ มาเล่น ดี แอล ซี นะฮะเอาพี่ครูนะฮะพี่ครู มา ขอล้มอีกคนนึงโอ้จะออกทำไมล่ะครับพี่ พี่จะกดออกทำไมล่ะครับ สรุปพี่จะอยากเล่น ดี แอล ซี แล้วพี่จะมาทำไม มาแล้วก็ออกอ่ะพี่กลัวอะไรครับมาอีกคนนึงครับขออีกคนนึงฮะ ขออีกคนนึงครับ เร็วเร็วเร็วก่อนที่คนอื่นจะกดออกอ่านนั่นไง เร็วฮะเร็วเร็วขออีกสอง เสียเวลาจริงครับ คือผมไม่เข้าใจนะ คุณมันกดเล่นเดียวสี่แล้วคุณกดออกทำมะเขืออะไรล่ะครับพี่ พี่จะกดออกทำมะเขืออะไรล่ะครับ เป็นงั้นก็ไปเล่นเดี่ยวไปเลยไม่ต้องกดเล่นเดียวสี่ใช่ไหม เออ มาหน่อยเร็ว คนหนึ่งฮะ ฮัลโหล เออโอเคมาทุกคนครบแล้ว ลุยฮะ ของแท้ของแท้
ได้เล่นก่อน
เจอกับ Evil Days โอ้ตำนานลิลลี่นะฮะอิลิลลี่ลองก้า
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
อือหือกูว่าไม่ไม่รอดนะน่าจะโดนโดนไอ
หน้า
ไอ เดทแน่ๆ ป้องกันไฟออกให้พี่หน่อยนะน้อง ถ้าป้องกันไฟไม่ออกว่ากูตาย
สิบสอง
อันนี้มายังไงเนี่ยแขกไม่ได้รับเชิญนะ หนูยิ้มซัมเมอร์ ดูจากลิ้นนะทุกคน ดูจากลิ้นหนูยิ้มซัมเมอร์
ห้า
หนูยิ้มซัมเมอร์ อันนี้อะไร ตำนานลิลลี่ลองเกอร์เออน้องใจเย็นน้องใจเย็นเออ โอ้ โอ้ธงเต็มเลย สร้างหลุมดำ ลิลลี่ลองเกอร์ เร็วเลยหนู จะลงไงวะเนี่ย มันปักธงด้วยเดี๋ยวผมต้องลองดูนะว่ามันมันออกไหม ผมว่าไอ ไอเดสเนี่ยมันน่าจะเล่นงานผมก่อนแน่ๆมันน่าจะ
สอง
เล็งผมไว้ก่อนแน่ๆ อ้าว ลองก้า ลองก้า auto ทำไมหนู ถ้า auto เบิ้ล เบิ้ลแน่นอน
สาม
นั่นไม่เบิ้ลเฉย
ดับเบิลสอง ไม่นะ
ไม่เลย
ยืดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ยอด
ผมว่าไม่ค่อยปลอดภัยเลยว่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
มันไม่ปลอดภัยอ่ะ กูว่าแล้วอีเกม โอ้ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ว่าอะไรกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
มันต้องมาเล่นงานผมก่อน
Double สอง
ยาโอ้ย
ใช้การป้องกัน
เว้ง ว่าแล้วไง โอ้โหกลับหลังมันออกดีดีนะ
สิบ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกพี่อย่าพึ่งลูกพี่อย่าพึ่งลูกพี่อย่าพึ่งใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
สร้างแลนด์มาร์ค
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ มึงอย่ามึงอย่ามาเตะกูนะ
Double
โอ้ยกูเกือบโดนแล้วครับพี่เกือบโดนแล้วครับ อืมอ้าวตกไหนวะ โอ้ยเสียวนึกว่าตกเมืองนี้เออมึงยังได้ไปอีกไอ้หนุ่ม
ตาฉันแล้วได้โรบอท
เบอร์สิบสองให้พี่หน่อยน้อง เบอร์สิบสองให้พี่หน่อยน้องเบอร์สิบสองให้พี่หน่อยกูจะเล่นมัน มันเล่นพี่น้องอ๋อนี่อีหนูมึงมานี่โล่สองชั้นเอาพี่ไม่อยู่หรอครับมา เล่นพี่เหรอครับเล่นพี่เหรอครับ
ยอด
อืม มานี่อืม อืมจะเผาเงินให้หมด เผาเงินให้หมด
ตาฉันแล้ว
เบอร์สองไป โดนพี่แน่นอนน้อง เล่นพี่เหรอครับเล่นพี่เหรอครับเรียกเงินนายหมด เรียกมาหน่อยหมด เรียกมานี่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 จ่ายพี่เขามา จ่ายพี่เขามา จ่ายพี่เขามา อืม จ่ายพี่เขามาเร็วๆครับ เฮ้ย ค้างเหรอ
ยอดตาฉันแล้ว
ดื้อดื้อจ่ายพี่เข้ามา สี่ไป
สี่
อืมอีกทีดิ เฮ้ยมึงจะออกอะไรจากนี้จังได้มึงจะออกอย่างนี้ดีกูเสียว
ที่จะย้าย
อีกทีดีอีกทีดีอีกทีดีขังมัน ขังฟองเออแค่นั้นแหละพนม
ยอด
แค่นั้นแหละครับแค่นั้นแหละครับอืมจะเล่นพี่เขาเหรอ จะเล่นพี่เขาเหรอ
แล้ว
เบิ้ลสองให้พี่หน่อยน้องเอ้ย
ดับเบิลสอง
โดนกูเทโดนกูเท โอ้นี่โอ้นี่โอ้นี่หนู
เจ๋งอ่ะ
โอ้โห ไอ้จรวดไอ้จรวด
ยอด
เรียบร้อย โอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วครับ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะฮะกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมให้ด้วยนะทุกคนฝากดันช่องให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วฮะ